อืม อืม อะไรวะปลาอะไรไหม
พูดงานจริงเลย
อืมอืม
ถึงว่าหลังๆนี่คนเดียวเลยนะ ไอ้ตะบ้าเดี๋ยวนี้กินนะ
อืม
โอ้ยตัวใหญ่
อืม
เราไม่ได้ ถือคนเป็น50 จะนั่ง คนนรกเลย ได้หมด ทางเศร้าอย่างนั้นได้
นี่ไง ไหนวะ อุ้ยใช้แล้วมั้งไม่เล็ก
เก็บบาง ผมว่านะ ถ้าไม่เก็บบางก็มงขาวสองอย่างไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวขึ้นอ่ะ
ตักไหม
เกมบาง
บาง
สวยสวย
จะตัวไม่ใหญ่ก็แซ่ได้ก็ได้ไซส์นะ
อุ้ยไซส์อยู่นี่
อุ้ย
อุ้ย ชิบหายแล้วกู
ครับอยู่ยากแล้วครับตอนนี้
ครับ ไปแล้วหนึ่ง โดนแล้ว
อยู่ยากแล้วครับตอนนี้
รีบแล้วรีบแล้ว
นี่ไก่ทอดใช่ไหม
ครับ
ไปหัวเรือนะ
ได้ครับได้ครับ
มันจะดีกว่า นี่น้ำ
ครับผม
ใส่ในรังนี้ไว้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวปลาเราโยนไปหลังได้
สีอะไรวะ โอ้กินเข้าไปเลย
รอดแห้วไปแล้วหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเห็นไหม วงการนี่อยู่ยาก น้ำลึกเดียว
ไวเลยนะ เชื่อเบ็ดหมด ปกติเบ็ดใช้ทั้งวันนะ
แบบนี้มันคืออะไรตานี้
คุณ
อ๋อ
ขอบคุณสาย คันในนี้
อุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว
ฝ่าเลย
อุ้ย
มา
ปวดเอง
มาหมุนมาเลย
สาวก็ดับ สู้นะ ชีวิตดีๆแม่มาดับตอนปลาเด็ก
นะถ้ายังไม่ได้ปลานะ
โอ้ยยังไม่ได้ปลานี่ขุยชิบหายหมดแล้ว <laughs> ผมเป็นคนขี้ขุยนะ ผมบอกไง
ครับก่อนนะเบนซ์
หมดเยอะมาเลยนะ ขึ้นเราขึ้นใหม่ดีกว่า
ครับ
ปลาขึ้น เฮ้ย ไม่
เหมือนดูด อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เรา ก็แตกไปอย่างนะ เราไปตกปลาอ่าวไทยแตกไปอย่าง พวกที่พาไปชุมพร ไปประจวบ ว่าอะไรวะมันตกปลา
ประจวบนี่ตกได้สองข้างเลยนะ
โอ้ตาย ชุมพรนะอินทรีเยอะ เขาสั่งเพราะว่าสั่งเยอะ อย่างสั่งเขาทำแบบ ใครจะทำก็ได้อะ แล้วเขาช่วยกันทำเขาช่วยกันรักษา ไปวันเดียวอินทรี70 กว่าหาง
โอ้ย
แต่ค่าเรือไม่สุด
เท่าไหร่นะ
12,000
โอ้ย นี่ โดนแล้ว เนื้อดีไหม
เนี่ยดี
เฮ้ย ผ่าตา
ปลาทอดเครื่อง ยอดนี้
อร่อยเลยนี่ทอดเครื่อง
ชื่อปลาอะไร
ผ่าตา
ฮะ
ผ่าตา มันเป็นเส้นในนั้นอ่ะผ่าไปที่ตามัน
นี่พวกตกเหยื่อสดนะถ้ามันตกได้ปลานี่นะถ้าไอช่วงกลางคืนมันเฝ้าไว้ เพราะว่ามันจะอยู่กับดอก
อ๋อ
พวกดอกแดง ลูกพี่มันบอกดอกแล้วอยู่ในห้องนี้กิ๊กขึ้นกิ๊กขึ้น เหยื่อสดเนี่ยกิ๊ก
ควงมาเลยอุ้ย
โอ้ยไม่ใช่เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คิเมน
จะเอาไหม
ทอดได้นะ
ได้
เอาไหม
เอา อุ้ยผมว่าใหญ่
ไซส์แบบนี้ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ใช้ขนาดนี้
เหลือคนเดียวแล้วนี่มา ห้ามบอกใครนะ
ก็หมดเวลา
ได้ถึงค่ำด้วย
ใช่
วิติดเดี๋ยวสาวคนเลยนะ
เราคนไม่กินที่นี่
ไอ้ตะมะแถวนี้กินนะ
อืม
โอ้ยวันนี้ใช่เลยตะมะเลย
อืม อืม
ให้เข้าที่มันตรงนี้ ไม่มาให้เสียใจ
เข้ารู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 นะเข้ารู
อย่า
เป็นแต่ว่ามันชอบเข้ารูอ่ะ
รู้จักมั้ยปลาอุ้ย
พระอุ้ย อุ้ย
ไม่หลุด
<laughs> อืม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตักไหม
ธรรมะ
อู้สีนี้ได้ผล
อุ้ยกล้องเปิดอยู่ไหมวะ
ไม่ได้เปิดหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่รู้เห็นไฟไม่กระพริบอ่ะ
ไม่มีไฟมีแต่ที่หน้าจอ
อ๋อ
ครับ ตัวแรกในชีวิต กับ microjig
ไมโครจิกครับจิกข้างๆ
<laughs> จิกคนข้างๆครับเหยื่อนะเบนซ์ครับ มาเป็นนะเบนซ์ คีไหมเนาะเบนซ์มีคีไหม
พอไม่พอ ครีมพอ
อยู่นี่ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อหาเพื่อนมาให้
ปล่อย ผมกระพริบไหมเนี่ย
20 minutes later.
อืม อะไรวะปลาอะไรวะนี่ เมื่อกี้ปล่อยหยุดให้มันซ้ำเลยนี่ อืม
พอตกเย็นก็ปลาดุก มันกินทุกแห่งทุกหมายเลย
ปลาขึ้น
หางแข็งแข็งไหม
น่าจะหางแข็ง
หางแข็งไหม ลอยไหม
หางแข็ง
หัวเรือระวังสายนะ
อืม
หางแข็งจ้า กดไว้กดไว้
อืมอืม
กดไว้จ้ากดคัดไว้อย่างนั้น
นี่อยู่นี่
ไหน
นี่ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว ไปยัง
ไปแล้ว
มาแล้ว
หางแข็งแน่ ไปย่าง
อืม
ไปย่างจับไปย่าง มาลายนี่กินดีเว้ย
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ เอา1 2 3
อึ๊บ นี่ มาอีกแล้ว จ่าเป็นไง ตัวหางแข็ง
ไหนหางแข็งใส่สักตัว เอ๋ เอาลาวลอยจริง พูดถึงหางแข็งหางแข็งมาเลยเว้ยลอยลาวทางลำ
อืมอืม
โอ้ถึงว่าหลังๆนี่จะคนเดียวเลยนะ
เรือเร็วไม่โทรมารับผมกลับคืน
<laughs>
อยู่ลำบากแล้วนี่
เฮ้ยวันนี้ Facebook เอาไง
เฟซบุ๊กปิดก่อน
ปิดเหรอ
ปิดเพจด้วย
<laughs> อือหือ
ไปแบบหวานๆเลยนะ
โอ้ย อือหือ
ผมไปข้างนอกไงไม่ว่าไป
โอ้ย
ถูกไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่นะ
โอ้ยยัง
ตรงกลางได้โฉม คนหัวผิดหวังอีก
<laughs>
กลับไปนอนไข้อ่ะคืนนี้
เฮ้ยเราเล่นกันเป็นกันก่อนไหม
น่าจะหางแข็งนะผมว่า
ครับ เหมือนเมื่อกี้เลย
กดคันนะกดลงล่างเดี๋ยว มันจะบาดขอบ
อ๋อ
ท้องเลย
ยัง
ไม่ยัง
อือหือ
ปลาขึ้น ลูกปลาเต็มหมด
นะ
อันนี้มาอยู่ในร่องนะ ไม่ต้องมีซาวก็ได้ไอ้ร่องนี้
<laughs> โอ้ยนี่ ทำไมมันหนักกว่าเมื่อกี้วะ
ว่าจะกินแต่มาลายเลยนะ
<laughs> หูย
น้ำมันขุ่น
โอ้โอ้ย เมื่อยแล้วนะ
มันไหลใช่ไหมมันไหลใช่ไหม โอ้โห เปลี่ยนเป็นมาลายสีส้มได้ไหมสีโม่
<laughs> เบ็ดไม่รู้พอไหมในกล้อง
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายให้เจอ
ของเราก็มาละของเราก็ลายกันเนี่ย เป็นลาย WY
<laughs>
สีส้มเลย
ซัมบ็อก มาแล้ว
ขอยัง
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว อะไรวะ อุ้ย บงเก็บบาง ตัวใหญ่ด้วย
จำได้ไหม
พรุ่งนี้ไปอาบูไปเป็นเพื่อน
น่าจะต้องอย่างนั้น โอ้ย
เดี๋ยวตักนะ
ต้องตัก
อุ้ยไอ้นี่ปักเกียมว้าย
โอ้ย
ปากเกียมนะจ๊ะโอ้ติดแน่นเลยติดทั้งเหงือกทั้งติดหมด
โอ้ย
ปากเกียมจะปากเกียม แต่กูแก้บางนี้ปลา
นี่ครับ ฮู้ฮู้ฮู้
ดูสิยังมีลายอะไรอีกไหม
นี่
โอ้
เฮ้ยเป็นไง
ยังมีลายไหม
นี่ไปตั้งแบบนี้เหรอเข้าเลยเข้าเลย
รอดแล้วครับวันนี้ เขาเรียกอะไรนะพี่
ไอ้มองปากเกียมไอ้ ปากกว้าง
น้ำดู
สวยเลย
โคตรมันเลย
น้ำมันเอื่อยๆนะ
ครับ เดิน
เหยื่อเล็กๆมันลงได้
ครับ เป็นไหนไหน20
ถึง ซาวเราดับลงไปได้เปล่าวะ
เล็กเล็ก ขอเป็นผาตาก็ได้ ปลาอร่อย
กระดอ
เฮ้ย <laughs>
ปลาดอไอ้แถวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ไลกอ
ช่อนทะเล
เจ้าทะเล เจ้าทะเลอะไรนะเจ้าทะเลตากแห้ง
เฮ้ยชนทะเลทูเปอร์ชิพ
ไอ้ลายปลาตา
โอ้ยนี่ผาตาจริงด้วย
ไอ้สวยด้วย ไอ้ปลากินเลยอ่ะ
อู้เหยื่อเข้าหมาจริงๆเลยนะครับ
นี่พี่จะถอดเก็บแล้ววะกลัวมันลงไปอยู่กับหิน
มันไม่ค่อยมีหินนะ แถวนี้ อย่าต่ออย่าต่อกินติ๊ก
เบ็ดคมจริงว่ะ
เปลี่ยนอะไรแล้ว เอวอะไรทองสีเขียว
กี่บาท
ทอง45 บาท 10 ตัวก็
45ตกตัวหนึ่ง4-5 บาทเลย
นี่ของผมใช้จีโน่ตา3 บาท
อืม
เป็นจีโน่เบอร์ 10นะ
ครับ
ซื้อเป็นกล่องใหญ่เลย
มันกล่องละ50 ตา
อ๋อ
มันก็ได้รวมมันรวมส่งไอ้100 ตามัน300นี่
ครับ
มันก็เฉลี่ยแล้วก็ตา3 บาท ถามว่าใช้ดีไม่ใช้ดีนะ คมด้วย
ไอ้เมื่อก่อนที่
ลูก
เมื่อก่อนเบอร์อะไรที่เบนบอกให้พี่สั่งเบอร์อะไร14 11 14ใช่ไหม
14 กับ 12
ถึงแล้ว เจอแล้ว
นะ
พัสดุเจอแล้ว พี่กลับมาบ้านเมื่อวาน
ไม่อยากจะสั่งอะไรเลยช่วงนี้
กลัวแล้วใช่ไหม
กลัวบางทีถังจะรีบใช้
อ่า
ว่าจีไอ้นุ่นอยู่ตัวเรียบร้อยแดงอ่ะ
อ๋อ
มันไปตกหมึกไม่ได้ยินอะไรเลย
เงียบจริงเหรอวะ แต่ว่านะ แต่กิ๊กเจ๋งมันดีนะไม่ค่อยจะหัก
นี่เตะมันทนอ่ะ โอ้
นั่นนะนี่โฉม
อืม กล้องเปิดอยู่ไหม
ไม่
อืม
จ้ะ
ส่งไฟให้ด้วยนะครับ
ได้จ้ะ
อืม
เออ ลอยมันกินมั่ง โอ้โหดู
เฮ้ย
ซับซับเลยซับเลยซับทีก็อ้า
อืม สองแล้ว
เดี๋ยวใส่ลงก่อนกันนะ
มีใจไหม
เอ้าหลุด หลุด ว่าสับอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้ยมง ลูกมงลูกมงลูกมง เมื่อกี้น่าจะ ผูไอ้ผูเดียวเมื่อกี้
ฝูงเดียวกัน ขอบคุณครับ นี่ เฮ้ยมง
หลุด น่าจะไซส์เดียวกัน
เกือบขาดอะติดข้างฝานิดเดียว
เราจะแข็งแรง
นะครับ ต้องรีวิวอีกไหม นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ขาย
ตาเบ็ด ตาเบ็ดนะเบนครับ ไม่ขายครับไม่ต้องทัก โอ้ย
เลยสงสัยว่าปลาอะไร ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ปลาอุ้ยนี่ปลาหลุด
อุ้ยหลุดอุ้ยขาด
แต่ใหญ่นะเมื่อกี้ของผมประมาณ2 โลได้ตัวนะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่เห็นเราสามารถคิดไปได้หมด ไม่มีใครว่าอะไรเลย
นี่ลอยไปลอยมาได้ปลาใช้ได้ไอ้ตรงนี้
นี่ไม่มีสาวด้วยนะ ลอยแบบสาวหมด ขึ้นลำไหนนี่
เดี๋ยวหาเหยื่อ20ลงไปสู้กับมันก่อน เหยื่อ30
น่าจะลูกปลา อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลูกแล้ว
เดี๋ยวเรายังไม่ถึงพื้นเลย
อะไรวะ
ลายไอ้ลายพาตาปลา
อ๋อปลาตาปลาทอดเลยนี่ เอาพี่ถ่ายรอแล้ว ถ่ายรอเลยนี่
จัดไป
เอา เนี่ยครับ ตาเบ็ด
ข้างหน้าบอกผมยังไม่ถึงเลยดิ
จ่าเบน
เหยื่อยังไม่ถึงพื้นเลย
นี่ครับ
ข้างหลังชัดแล้ว
ตาเบ็ดจ่าครับ เหยื่อก็ของจ่าครับ อยู่ไหม
ไม่อยู่ โอ้ยอยู่ ไม่อยู่
อะไร เฮ้ยเกาลิง
เล็กไปไหมลูก ไปใหญ่ก่อนไป เดี๋ยวถุงลมให้ จะดันไม่ลง เดี๋ยวถุงลมให้แล้วไป
อยากได้ปะ action คันมันสวย
จัด 3,250
อย่า
ฮะ
อาบูกาเปียอาบูสาย คันนี้ที่อาบู 3,250
10,000ครบชุดนะ
เกือบ
ไอสตาร์ดิเกนเบอร์เลย
ตี 3,000 ครับ
4 3,000 4 3,000ตอนนี้ก็5,000แล้วมั้ง
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นผมซื้อ มัน4,750
อ๋อ
อุ้ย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  เอากล้องกดกล้องก่อนกดกล้องก่อนเอากดยังกล้องกดยัง
ใหญ่เยอะ
เอากล้องตัวนั้น
คันจิกมาแน่งานนี้
ต้องหาเพื่อนไปอาบูแล้ว
นี่ ไปซื้อพวกคันไรอะ
ไรจิก อือหือ
นี่พวกผมใช้คันไลท์หมดเลย
อืม
เพราะช่วงหลังเวลาเวทน้อยๆมันจูงปลาไม่ค่อยได้
อือหือ
อย่าเหลือจะระวังสา
ขึ้นก่อน
ยพันอยู่
ไม่พันไม่พันขึ้นเลยขึ้นแล้ว
โอ้โห
หางแข็ง
หางอย่างก็ได้นี่ยังไม่มีปลาย่างเลย
หางแข็งไง
เอาขึ้นมาเลยอะไรอยู่วะ
<laughs> ไม่รีบไม่รีบ <laughs>
ไม่อยู่เลย
ไม่ใหญ่
น่าจะหางแข็งไม่ขึ้นอย่างนี้
มันไม่ใหญ่หรอ
ผมว่านะ ผมว่าน่าจะหางแข็งก็ได้กด ไว้
มันไปใต้ท้องพี่เอาคันลอดใต้ท้องไปเลย
ฮะ เดี๋ยวนะ
เอาคันลอดไปแล้วไปเอาอีกฝั่งนึง
อุ้ย อะไรวะ
เอาหลุด เนี่ยหลุด
หางแข็งเหรอ
หลุด
หางแข็งหางแข็ง
หางแข็งจ้ะ นายกไม่ได้ เอาสวิง นายกไม่ได้
อุ้ย
ได้ยกได้
ได้ไหม
ได้ยกเลย
อึ๊บ
ฮะ
หางแข็งครับ โอ้ย
เนี่ยจับแล้วก็ไปอยู่เว้ย
เดี๋ยวเราก่อนยังไม่ถึงพื้นเลย
ครับนะเบนนะเบนเป็นไง ครับหางเก้งหางเก้ง
พอได้ทีขี่มาไล่อีกแล้ว
ฮะ
ตีคันเบ็ดเลยเดี๋ยว
บอกแล้วอย่าพลาด ครับไปต่อไปต่อ นี่ ได้แล้วครับ
แล้วมา